เหมือน โอ้ my god เส้นทางมันช่าง เฮ้ย อะไรวะ โอ้ย เวนเอ้ย โอ้โห มันถล่มซะงั้น กลับบ้านไม่ได้แล้ว สวัสดีฮะ คุณผู้ชมเรากลับมาพบกันนะครับคุณยี่วิเกม SCP Offroad ฮะ เกมนี้คือการที่เราน่าจะต้องเจอกับบางสิ่งบางอย่างฮะ โดยที่เราไม่รู้มันคืออะไร อย่างที่ตามที่ชื่อบอกฮะ SCP Offroad ฮะ ใช่แล้วฮะ SCP มันมาจากอะไรฮะ อย่างที่คนรู้ฮะ ใน SCP นั้นจะมีขบวนการไม่ใช่ขบวนการฮะ หมายถึงปีศาจต่างๆฮะที่มีเอเลี่ยนหรือว่าปีศาจอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยฮะ แล้วนี่คือเกมหนึ่งฮะที่เรานั้นจะต้องเจอ SCP สักตัวหนึ่งฮะ แล้วต้องเจอกับ SCP บางตัวฮะที่เราเนี่ยจะต้องเจอระหว่างทางที่ขับรถฮะใช่แล้วฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่ตอนนี้ผมขับไปดีกว่า แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะขับไปถึงไหนนะ เขาบอกว่าเข้าป่าลึกหรือว่าไป cabin ดี ไป cabin แล้วกัน ไป cabin ฮะเพื่อความปลอดภัย อย่าเลยฮะ อย่าเสี่ยง เหมือนหมายถึงอย่าเสี่ยงเจอกับ SCP ฮะ เข้าป่าลึกว่าไปอย่างไม่เป็นไร แต่ SCP เรื่องอีกเรื่องหนึ่ง โอเคขับไปเรื่อยๆฮะ โอ้ยโอ้โห เส้นทางแม่งโคตรสุดยอดมาก ปกติเขาจะต้องแบบ เดินเปล่าวะ ไม่ใช่แบบขับรถฝ่า แต่รถเราแบบรถเดินป่าไง ล้อใหญ่ มีอะไร ไม่มีอะไรทั้งนั้น แล้วไปไงทีนี้ แล้วไปไงทีนี้ ไปไม่ได้ ต้องย้อนรถกลับแป๊บหนึ่ง โอ้โห ป่าที่ฝนตก แล้วมีแผ่นดินถล่ม โอ้ my god นี่มันไม่ใช่ซวยขั้นสุดฮะ นี่มันซวยมากๆ จะซวยเลยขนาดนี้ ขึ้นไม่ได้แล้ว โอเค <coughs> ตามจริงเราควรเดินนะ จริงๆ ไม่ควรอยู่แถวนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ พระเจ้า มันก็ทางก็ติดเหมือนกันน่ะ ดูเหมือนว่าฉันจะต้องแบบขับรถไปทางอื่นแล้วอ่ะ เข้าป่าลึกเหรอ นี่เองกำลังจะบอกให้เข้าป่าลึกใช่ไหม ผู้คนมักจะมี การหายตัวไปอยู่เสมอ ภายในป่า ฮิลปาร์ค น่าจะเป็น ขึ้น แล้วพื้นที่บอกว่ามีปีศาจเรื่องเล่าตำนานฮะ ให้ต้องระวังเอาไว้ ถูกรายงานว่า ปีศาจตัวนั้นมันกลัวรถที่ขยับไปมา อ๋อ มันกลัวเสียงรถเหรอ และเสียงน้อยฮะ แล้วคือแบบปูต้องโฟกัสได้ก่อน ระหว่างวิทยุกับการขับรถ แล้วใน ป่าสาธารณะ ก็ได้มีการหายตัวไปในหลายปี ในทุกๆปีสิ แล้วก็ไม่เคยเจออีกเลย สำหรับคนที่หายไป ถ้าคุณนั้นมีข้อมูลอะไรก็โปรดคอนแทคเราด้วย โอเคครับ แล้วประเด็นคือ ตูจะออกจากตรงนี้ไงก่อน กูขับรถมาสักพักนึงแล้ว ยังออกไม่ได้เลย เฮ้ย ขึ้น มันบอกว่าปีศาจตัวนั้น มันกลัวเสียงรถฮะ สรุปคือเราต้องขับรถเข้าไปในป่า เข้าไปในป่าลึก โอ้โห เฮ้ยแป๊บนึงนะมันดูไอ้นี่หลังได้นี่หว่า โอ้ my god เน็ต โอ้โห ขับยากไม่พอป่าในนี้แม่งอย่างน่ากลัวอีกด้วยฮะ เฮ้ย ขึ้น ขึ้นแล้ว นี่อะไร ผมว่าทำไมเราต้องขับรถเข้าในป่าฮะ มันจะได้ เป็นการ adventure ฮะ adventure ใครเขาเอารถเข้าพาในป่ากันอย่างนี้วะ เฮ้ย โอ้ กูหลุดสักที แล้วมีรถอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โห นึงนะ มีคนนอนตายตรงนี้ เขาก็รถติดตรงนี้เหมือนกันฮะ สงสัยเขาจะหลงอยู่ในป่านานฮะ โอ้โห เราต้องเหยียบ เหยียบไปแล้ว แบะไปแล้วฮะ เสียงอะไร อะไรอ่ะ What the fuck is that คืออะไรเนี่ย ฉันเห็นเหมือนอะไรเก่าๆ วิงวิงอยู่บนนั้นน่ะ ฉันสงสัยจังว่ามันทำอะไรได้อ่ะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน อยากจะขึ้นไปใช่ไหม ก็ได้ ขึ้นไปก็ได้ เคนนี่ What the fuck is that ตัวอะไร แล้วขึ้นไปอีกรอบตายไหมเนี่ย ฮึบ ได้แล้ว ฉันคิดว่าฉันน่าจะเอาไปติดกับ รถได้ เดี๋ยวติดกับรถ อ๋อ นี่เหรอ เงี้ย เอาไม่ใช่ ติดอะไรสักอย่างฮะ ไม่รู้ แม่งเงยเมื่อกี้ตัวอะไรบางอย่างไม่รู้ฮะ โอ้ my god ไม่ได้ฮะ แถวนี้ไม่มีอะไรให้ติดแล้วฮะ ผมว่าผมไปดีกว่า เอเละ คุ้นๆเหมือนเคยมาแล้ว อ้าว อยู่ดีๆรถก็ดับฮะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันตรงไหนวะนะ นี่มันตรงแม่น้ำนี่ว่ะ ใช่ปะ ใช่ฮะ แม่น้ำ ขึ้นรถ เฮ้ย หนูขึ้นรถไม่ได้ กำลังตกใจว่าทำไมรถไม่ขึ้นไม่ได้วะ โอ้โห ใครเขา ทำอะไรวะทำไมมีป่า แล้วตำรวจแม่งหาไม่เจอด้วยนะว่า คนหายไปไหน คนที่หายฮะ แต่ตูนี่แหละที่เป็นเหยื่อรายต่อไปแน่ๆเลย เฮ้ย เฮ้ย What the hell อ๋อนี่ไง นี่ไงที่เราขึ้นมากูขับรถกลับบ้านแล้วกูไม่อยู่แล้ว What the hell ถนนถูกบล็อกรอบสอง มันไม่หรอก ยังไงมันต้องให้เราเข้าไปข้างในป่าอยู่ดีอ่ะมันแผนซ้อนยืนแผนของมันนี่หว่าจีซูด เลี้ยวซ้ายฮะดีบูดอ่ะ นี่วะ แต่มันก็ขึ้นไม่ได้อ่ะ และตัวนั้นไม่อยู่ในป่า หุย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย What the hell ตัวอะไรเนี่ย เกือบไม่รอด เฮ้ย เราไม่ติด เราต้องไปไงอะ อุ้ยโอ้โห เอ็นดี้หนึ่งคุณโดน10ปีศาจกิน โอ้ยแล้วใครจะไปรู้เอ้าเราขึ้นมาบนนี้ได้เลย What ขึ้นมาได้ไงก่อน เดี๋ยว สิ่งนี้เหมือนปีศาจมันวิ่งไล่เลยฮะ และรถแม่งติดโอ้ยใครเขาจะไปออกได้ เลี้ยวซ้ายเหรออ่ะเลี้ยวซ้าย ไป ranger camp cabin ดิ cabin ไปเร็ว ไอ้ห่า ranger cabin ไปด้านขวา แต่มันตามหลังมา โอ้ย เลงไม่กลัวเสียงรถตูแล้วเหรอนะเมื่อกี้เผื่อเดินขึ้นไปแล้วแม่งก็แบบ ไม่รู้เลยว่ามันต้องทำอะไรก่อนอ่ะเหมือนมันต้องลากอะไรสักก่อนสักอย่างก่อนนะฮะ อ่ะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเสร็จเลี้ยวขวา กวางแม่งตายตรงนี้โอ้โห มันตามหลังเรามาฮะ เห็นนะมันเหมือนแบบมีตัวอะไรขยับอยู่ด้านหลังอะเป็นคล้ายๆแมงมุม แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา นี่เปล่า นี่เปล่าไม่รู้ฮะผมเข้าแล้ว ไม่นะพระเจ้า ขับมาแล้ว ติดลมอีกติดลมอีก ถูกทางไหมเนี่ย ไม่ตามหลังเรามา ชิบหายไม่ใช่ว่ะ นั่นมันอยู่นั่นน่ะ ขึ้นไป ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ รถติดมันเหมือนมีไม้กั้นอยู่ใต้ข้างล่างเราฮะ ตายงี้ตาย โอ้แล้วแม่งมาแล้ว โอ้ยแม่งชัดเจนมาก แล้วแม่งเหมือนเป็นคนอะเหมือนเป็นคนกลายพันธุ์นะ ออกไม่ได้ฮะ ติดลม อะแดกเลยอะจะกินก็กิน อย่ายื้อเพื่อน เฮ้ยเอ็งจะกินก็กิน โอ้ย เฮ้ยออกได้แล้ว อ๋อมันมาช่วยดันอ๋อมันมาช่วยดันอ๋อมันมาช่วยดันนี่เอง ขอบคุณ เนี่ยมีทางเข้าอยู่ รถติดอีก น่ากลัวจัง ฟันแหลมฟันแหลมเชียว เอาไม่ได้ใช่ไหม เป็นไรฮะเป็นไรเป็นไร จะเอาขนาดนั้นใช่ไหมรถคันน่ะ หายไปแล้ว เป็นยังไงเดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวหามุมมาก่อนมันหายไปแล้วฮะมันโดนเราชนเมื่อกี้โดนบี้มันโดนบี้เล็บตีนขบมันไปฮะ มันหายไปเลยแล้วแม่งหัวกะโหลกด้านซ้ายด้วยกูจะรอดไหมเนี่ย โอเคกูเริ่มรู้ชะตากรรมตัวเองแล้ว เหมือนกูจะไม่รอดจริงๆโอเค ชัดเจน แจ่มแจ้งชนแม่งเหมือนเดิมอ่ะกูไม่กลัวอะไรมาแล้วตอนนี้ กูไปเชิญหน้ามันได้แล้วสบายชิวๆสบาย แม่มีคนตายเป็นร้อย จากแมงมุมโง่ๆที่มันไม่กล้าเข้ารถ แล้วต้องไปไหนอะซ้ายเหรอ ทางนั้นนะ ฉันคิดว่ามันจะต้องใช้ขวาน ขวานอีก ขวานอยู่ไหนวะ เองจะหาขวานจากระหว่างที่แบบแม่งโดนวิ่งไล่ขนาดนี้นะ โอ้ย แม่งไม่ได้วะ รถแม่งเกียร์ต่ำมากฮะผมพุ่งตรง อ๋อนี่มันเดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่มัน Where the hell is this เฮ้ยแสงสว่างตรงนั้นนี่มัน อย่าพูดแสงสว่างเลยไอ้หาด้านหลังไม่อยากไม่ไปเลย เออไปสักที อุ้ย ไอ้ห่าเนยแล้วใครจะออกได้ก่อน เอ็งอยู่ตรงนี้แล้วใครจะเขาจะออกได้ มันตามเราตูดมันตามติดเราแบบเป็นลูกแง่เลยฮะตอนนั้น ใครเขาจะออกได้ก่อน ถามหน่อย ถ้าเองจะตามติดขนาดนี้เพื่อน หรือมันบากวะ เอาให้สุดเอาให้สุดแล้วไปหยุดที่ ทุกอย่างวับไปมา ฮ่า กูว่ากูบั๊กจริงๆแหละ มาไป ได้แล้วฮะขวาน จบสักที ในที่สุดก็ได้ขวานสักทีเมื่อไหร่จะได้ไปเจอแคมปิ้งคนอื่นๆ เอาดิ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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะอ๋อเสียงไม้ เฮ้ยกดผิดกดผิด ไปไกลๆมันขับมันตามหลังเรามาแล้ว Cabin ไปด้านซ้ายฮะ Ranger Cabin แม่ง Ranger Cabin แม่งวนชิบหาย เจมบอยทำนายทำให้ฉันกลัวนะเว้ยมึงไม่กลัวไอ้ตัวที่มันตามหลังมึงมาก่อนเหรอเพื่อนแม่งกลัวหมูแต่ไม่กลัวไอ้ตัวที่ตามหลังมา ยังอยากหน้านะเอ็งบอกหน่อยดิว่าเอ็งกูรู้สึกกลัวมันหน่อยอะนี่ผมกำลังสงสัยว่าเกมนี้มันบั๊กเปล่าวะ มันบั๊กใส่เราเปล่าวะ จริงๆรู้สึกว่าเหมือนแบบมันไม่ควรออกมาแบบวิ่งไล่แบบเกาะกันแบบกอดคอกันขนาดนี้เลยแม่งเล่นซะแบบเหมือนแบบเป็นญาติเราแบบคอยติดตามติดขนาดนี้เลย ตรงไหนอะ Ranger Park Exit Ranger ครับจีครับแต่แม่งตายขนาดนี้กูว่าแม่งไม่น่ามีใครรอดแล้วมั้งน่ะ ดูเหมือนจะไม่มีใครมารอดอยู่ที่นี่แล้วอะ วอตดูมันล็อกด้วยโอ้โห แม่งตายทั้งป่ากูก็ไม่แปลกใจหรอกแม่งโดนแขวนกันขนาดนั้น ถึงกลับมาทางเดิมวะรู้สึกคุ้นๆเหมือนทางเดิมไหมน่ะ เฮ้ยนี่มัน ไม่ได้นี่มันจมน้ำโอ้โหฉากตายจมน้ำฉากจบที่4โอ้แย่แล้ว นี่ไงเจอแล้ว แต่ทีนี้แม่งติดอย่างเงี้ยแม่งติดเฉย มันล็อกแกว่า มันเป็น massive lock ฮะฉันไม่สามารถทำลายมันได้ โอ้โห และแม่งลมน้ำได้ อ้อยเอ็งไม่คิดจะช่วยอะไรเอ็งก็ดันรถให้หน่อยก็ได้นะเพื่อน ถ้าเอ็งไม่คิดจะแดกกันตอนนั้น มาคุยนี่คุยอยากคุยมากเลยมีปัญหาอะไรมากไหมฮะ ฮะต้องการอะไรต้องการอะไร เอ็งต้องการอะไรฮะ ไม่ไหวแล้วนะนี่เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยตีขาตีขา แล้วมันไม่กินเราด้วยฮะดูมันเอาหน้ามันแบบนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเฉาะหน้ามันได้เฉาะหน้ามันได้นี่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  ทีนี้หาย สันขวาน แม่งไม่ยอมกินแม่งเล่นกับเหยื่ออยู่ไหน กูจะไปล่า กูจะไปล่าหมายถึงล่าคนนะที่แม่งปล่อยผีตัวนี้ออกมาได้ฮะ อ่ะขึ้น นี่ผมเว้นหัวมากนะเล่นเกมนี้อ่ะ โอ้พระเจ้า อ๋อเรามาด้านหลังเหรอเปิดประตู เปิดประตู อ๋อนี่ไงได้แล้วอุ้ยอ๋อมันได้อยู่ มันมีอะไรบนนั้นหวังว่ามันจะไม่เข้าบ้านกูตอนนี้นะ อ๋อมีกุญแจอยู่ กูได้มาแล้วกูได้กุญแจมาแล้วกูวนอยู่ตั้งนานกูจะอ้วกตั้งนาน นี่สินะสิ่งที่เราต้องการ กุญแจนี้ปลดโซ่ด้านหน้าแล้วออกจากที่นี่ รถดับอีกรถดับอีก แกดับอะไรตอนนี้ ตามจริงดับอะไรก็ได้นะจริงๆ แม่ง ประเด็นคือรถแม่งแบบต่อให้ดับหรือไม่ดับแม่งก็ช้าเท่ากันนะ แม่งเอาแกพูดถึงข่าวคนหายอะมึงจะวนซ้ำอะไรเป็นปี ไม่มีข่าวอื่นเล่าหรือวะ Massive Damage นี่เจอไอ้ปูกล้ามโตเข้าไปโดน Massive Damage แน่แกไม่รอดแน่ ขับรถไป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  เอ้ย ตอนแรกว่าจะใช้แค่แบบมือเดียวในการขับรถตอนนี้ใช้สองมือแล้วฮะ จะได้สายได้ แม่งต้องโฟกัสขนาดนี้เหรอวะ แม่งกำลังกดเกี่ยวด้านหลังแม่งตามตูดมาไม่หยุดนะฮะผมรู้ว่าบางคนอาจจะไม่เห็นแต่เมื่อกี้แม่งเป็นเงาเงา อ่ะ park ranger ก็มีคนหายตัวไปอ่ะ สรุปคือแม่งตายทั้งป่าเข้าในป่านะต่อให้เป็นแบบเจ้าของที่ฮะ ไม่เราอะเข้ามาในป่าในเจ้าของที่ที่เขามีที่อยู่3 4แม่งเลยได้แดกอะ SCP ตัวเนี้ย แล้วไม่รู้มันคือ SCP อะไรด้วยนะแม่งกลัวเสียงรถ ถึงแม่งจะบอกว่ากลัวเสียงรถก็เถอะแต่แม่งก็ยังแบบพยายามจะแดกเราให้ได้ดี ไม่ดีแม่งเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาคุยเลย เอ้ยไปขึ้นไป นี่ปะ อาจจะแดกกูอีกไหม อามีคุยอะไรจะคุยกันนะหนาฮะ เออ ไปยังไปแล้ว นี่ปะ ได้ละ แม่งเกือบแดก ไปขับรถกลับบ้าน เล่นเป็นปีดูนี่มันตามหลังเรามาไหม มึงจะมาดักหน้าอีกรอบไหมฮะ ในสุดฉันก็ออกจากที่เว้นนั่นได้อะฉากจบที่5เอาตัวรอดจากมันได้แล้ว ยินดีด้วย ไม่เขวนหน้าลูกเมียหน่อยเหรอว่าลูกเมียกูนะคิดถึงกูขนาดไหนอะที่กูพยายามมาตั้งนานเพื่อที่จะออกจากที่นี่พร้อมกับคุณลุงขาแมงมุมที่เขาวิ่งไล่ตลอดและกอดคอเราเสมอทำให้เรานั้นประสาทจะแดกในการขับรถ จบลงแล้วฮะนี่คือ SCP เอาโรดฮะ Off Road SCP เอา Off Road หรือ Out Road ก็ไม่รู้ฮะ จบลงแล้ว แม่งมึนชิบหายขับรถ เป็นการขับรถที่รู้สึกว่าลำบากที่สุดในชีวิตฮะ ใช่ละฮะเกิดใครเจอสถานการณ์ขับรถอย่างนี้ฮะ แนะนำให้โจแจ้งตำรวจฮะ ถ้าเกิดไม่มีสัญญาณ ปีนข้ามภูเขาไป ไม่ก็ ผูกคอที่ใต้ต้นมะยมก็ได้ฮะ เอ้ย เล่นโหนเชือกไปมาที่ใต้ต้นมะยมฮะ อันนั้นโหดร้ายไปหน่อยครับ โหนเชือกไปมาที่ใต้ต้นมะยม จบฮะ เกมนี้จบแล้วฮะ ใครชอบเกมนี้ก็ คุณชอบฮะ แต่คนหนึ่งที่ผมไม่ชอบฮะ เกมแม่งแย่มาก ไม่ใช่อะไรหรอก แม่งขับรถขึ้นเนินไม่ได้ บางเนินแม่งเสือกขึ้นได้แบบชิวฉิวเฉียด แต่งเบิร์นบางเนินแม่งขึ้นไม่ได้ทั้งนั้น จบแล้วฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย